สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะพามาดู โตโยต้า Vios นะครับ กุญแจรีโมท คันนี้รถปี 2007 นะฮะ สีสวยเงาทั้งคันนะครับผม เรามาดูรอบๆกันก่อนนะครับ สีไม่มีตำหนิเลยนะครับ เงาทั้งคัน สวยๆเลยนะ ล้อเดิมๆ ยางดีมากนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะ เงาทั้งคันครับผม ดูนะความเงา เรามาดูภายในกันนะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับ ภายในสวยๆเลยนะฮะ เล่มพร้อมโอนครับ เบาะหนังนะฮะ เกียร์ออโต้ เนี่ยกระจกไฟฟ้า มีจอนะครับ เรามาลองขับดูนะครับ เกียร์ออโต้สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขับดูนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะ ไฟไม่มีโชว์ครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ เพลงมีนะ ขับนิ่มมากเลยนะครับคันนี้ ช่วงลงช่วงล่างดีหมดครับ ไม่มีดังเลยนะครับ กระจกตัดแสงนะครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มๆเลยนะครับผม รถอยู่อุดรนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ 0935376899 นะครับ ขับดีมากเลยครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับ เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีใช้ไปยาวๆเลยครับ เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ รถบ้านๆ สนใจสอบถามได้นะครับ